การจัดสรรแบบ Small Lot First นะครับในการจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจให้ดอกเบี้ยสูงถึง 2.7% นะครับสำหรับประชาชนคนทั่วไปได้จองซื้อนะครับซึ่งการรูปแบบการจัดสรรนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะเป็นแบบ Small Lot First ก็คือจัดสรรนะครับเท่ากันทุกคนในแต่ละรอบนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้ทุกๆคน จะได้รับพันธบัตร ออมรุ่นออมอุ่นใจแน่นอน 100% นะครับแต่จะได้รับตามโควต้าที่จองซื้อไว้ในขั้น ตอนการจองซื้อครบหรือเปล่าเนี่ยนะอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่ามีจำนวนคนจองซื้อณตอนนั้นนะครับกี่คนหรือเยอะขนาดไหนถ้ามีการจองซื้อเยอะนะครับ และคุณ จองซื้อในวงเงินที่สูงเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มวงเงินนะครับแต่ได้ทุกคนแน่นอนเพราะเขาต้อง จัดสรรนะครับให้ทุกๆคนได้รับนั่นเองนะเป็นการกระจายพันธบัตรให้กับทุกๆคนได้มีส่วนร่วมในการออมพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2566 รุ่นอายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 2.7 วงเงินจำหน่ายรวม 25,000 ล้านบาทมูลค่าหน่วยละ 1,000 บาทนะครับซึ่งเปิดจำหน่ายวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 เวลา 8:00 นถึง 17 พฤษภาคม 2566 นะครับช่องทางการจัดซื้อนะครับสามารถจัดซื้อผ่าน 4 ธนาคารชั้นนำธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต mobile application รวมทั้งเคาน์เตอร์ของธนาคารวงเงินซื้อต่อรายรวมทุกธนาคารขั้นต่ำ 1,000 บาทและไม่จำกัดวงเงินซื้อขั้นสูงนั่นเองรูปแบบการจัดสรรนะครับจัดสรรแบบ Small Lot First เป็นการจัดสรรพันธบัตรแก่ทุกคนที่จองซื้อและมีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรอย่างทั่วถึงแต่อาจไม่ครบตามจำนวนที่จองซื้อขึ้นอยู่กับปริมาณการจองซื้อโดย จัดสรรขั้นต่ำ 1,000 บาทและทวีคูณครั้งละ 1,000 บาทโดยทยอยจัดสรรพันธบัตรเป็นรอบๆเวียนจนครบผู้ซื้อทุกรายการจองซื้อก่อนหลังหรือหลายธนาคารตัวแทนไม่มีผลนั่นเองเท่ากับว่าคุณไม่ต้องรีบไปจองซื้อในวันที่เปิดให้จัดจำหน่ายหรือให้จองซื้อในวันแรกก็ได้นะครับถ้าคุณไม่สะดวกคุณอาจจะไปจองซื้อวันที่ 2 หรือวันที่ 3 ก็ได้เช่นเดียวกันการชำระเงินและการคืนเงินผู้จองซื้อและต้อง ชำระค่าจองซื้อ พันธบัตรเท่า ทันทีในวันที่ทำรายการนะครับกรณีได้รับการจัดสรรพันธบัตรไม่ครบตามวงเงินที่จองซื้อธนาคารตัวแทน จะ คืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่ได้รับการจัดสรรให้กับผู้จองซื้อโดยมีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนใดๆนะครับภายใน 19 พฤษภาคม 2566 ไปดูวิธีการจองซื้อ ไปดูวิธีการจัดสรรดีกว่าว่า Small Lot First เนี่ยจัดสรรแบบไหนนะครับ มาดูตัวอย่างการจัดสรรนะครับจากเคสตัวอย่างวงเงินนะครับ สมมุติวงเงินสูงสุดนะครับของในตัวอย่างนี้นะรวมทั้งสิ้น 100,000 บาทนะครับแต่มีการจองซื้อนะ A B C D รวมทั้งสิ้น 127,000 บาทเห็นไหมว่าจองซื้อเกิน นะครับซึ่งใน A จองซื้อ 40,000 นะครับใน B 2,000 ใน C 35,000 ใน D 35,000 วิธีการจัดสรรนะครับเขาจัดสรรนะเริ่มจากรอบแรกรอบที่ 1 จัดสรรให้ทุกคนก่อนรอบละ 1,000 บาทนะครับรวมจัดสรรรอบแรก 4,000 สะสม 4,000 คงเหลือที่ต้องจัดสรรในรอบ ต่อไปนะครับ 96,000 รอบที่ 2 4,000 เช่นเดียวกันนะครับใน B จะครบวงเงินแล้วนะครับ รอบจัดสรรรอบนี้ 4,000 รอบจัดสรรสะสมนะครับ 8,000 นะรวมจากรอบก่อน 4,000 บวก 4,000 เป็น 8,000 คงเหลือ 92,000 รอบที่ 3 ใน A ใน C ใน D นะครับคนละ 1,000 เพราะใน B เนี่ย มันเต็มโควต้าตามที่เขาจองไว้แล้วขั้นต้นนะครับจัดสรรรอบที่ 3 3,000 บาทสะสมนะครับ 11,000 คงเหลือ 89,000 แล้วก็จัดสรรแบบนี้เป็นรอบๆไป นะครับไปเรื่อยๆ จนมาดูรอบที่ 30 กับ 31 แล้วก็รอบสุดท้ายมาดูกัน รอบที่ 30 นะครับ A B A C D นะครับได้ 1,000 รวม 3,000 นะครับสะสม 92,000 และคงเหลือ 8,000 รอบที่ 31 นะครับ A C D 1,000 เช่นเดียวกัน จัดสรรนะครับ 3,000 จัดสรรสะสม 95,000 คงเหลือ 5,000 นะครับรอบสุดท้ายนี่คือรอบสุดท้ายทำไมถึงเป็นรอบสุดท้ายเพราะมันเหลือ 5,000 มันจัดสรรได้อีกแค่ นะครับคนละ 1,000 ก็ 3,000 ใช่ไหม รอบต่อไปมันจะเหลือ 2,000 เนี่ยจัดสรรไม่ได้แล้วนะครับรอบสุดท้าย A B A C D นะครับคนละ 1,000 จัดสรรรอบนี้ 3,000 บาทสะสมนะครับ 98,000 บาทนะครับ คงเหลือ 2,000 คราวนี้พอคงเหลือ 2,000 เนี่ยไอ้ 2,000 เนี้ยจะไม่ได้รับการจัดสรรเพราะว่ามันจัดสรรได้ไม่ครบทุกคนใช่ไหม เพราะรอบต่อไปถ้าจัดสรรมันต้องจัดสรรให้ A C D ด้วยนะครับแต่มันจัดสรรไม่ได้แล้วเงินมันไม่พอ เพราะนั้นวงเงินเหลือ 2,000 กระทรวงการคลังจะไม่จัดสรรในรอบต่อไปเนื่องจากวงเงินที่เหลือไม่เพียงพอที่จะจัดสรรให้กับผู้จองซื้อทุกรายเท่ากับว่าเขาก็จะไม่ทำการจัดสรรนั่นเองสรุป A ได้การจัดสรร 32,000 B ได้ 2,000 C ได้ 32,000 D ได้ 32,000 A ต้องได้รับคืน 8,000 C ได้รับคืน 3,000 และ D ได้รับคืน 18,000 นะครับนี่คือจัดสรรวงเงินสูงสุดเท่ากันทุกรายนั่นเองเท่ากับว่าทุกคนเท่าเทียมกัน นะครับไม่มีใครเรียกว่าไม่มีใครจองวงเงินจองซื้อสูงสุดนี้นะครับแล้วก็ได้วงเงินเกินในขณะที่คนอื่นจองวงเงินเดียวกันแล้ว แล้วได้น้อยไม่มีแบบนั้นนะครับอันนี้ได้เท่ากันทุกๆคนเลยนั่นเองนะครับการประกาศผลการจัดสรรพันธบัตรนะครับธนาคารตัวแทนจะเป็นผู้แจ้งผลการจัดสรรรายบุคคลให้กับผู้จองซื้อโดยตรงในวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 ผ่านช่องทาง SMS และช่องทางอื่นๆนะครับเพิ่มเติมกับธนาคารตัวแทน ผู้จองซื้อพันธบัตรสามารถทราบภาพรวมการจัดสรรพันธบัตรโดยจะแจ้งว่าผู้จองซื้อพันธบัตรได้รับการจัดสรรพันธบัตรต่อคนสูงสุดเท่าไรนะครับบนเว็บไซต์สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะสบน.แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้ตั้งแต่ 18 พฤษภาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นไม่ต้องห่วง นะว่าผมอะ รอบก่อนผมก็จองซื้อนะครับ รอบก่อนผมก็จองซื้อไปผมก็ได้รับการจัดสรรเนี่ยแหละเพราะเราอาจจะจองซื้อวงเงินไม่สูงเพราะนั้นเราก็ได้รับการจัดสรรครบตามวงเงินที่จองเพราะนั้น ไม่ต้องกังวลถามว่าสาเหตุที่เขาให้เป็น small lot first นะครับ หนึ่งเลยก็เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับการจัดสรรพันธบัตรนะครับอย่างเท่าเทียมกัน นะครับ2ได้แบบทั่วถึงนะถ้าเกิดไป first in คือได้มาก่อนได้ก่อนเงี้ยนะครับมันจะไม่ทั่วถึงเพราะนั้นเงินมันจะไปกระจุกอยู่กับคนกลุ่มเดียวนะแต่ถ้าในรูปแบบนี้นะครับเงินมันจะกระจายนะครับใครที่สนใจหรือเป็นสายออม คือพันธบัตรออมทรัพย์เนี่ยเป็นรูปแบบนะครับการออมที่ความเสี่ยงต่ำ แต่ผลตอบแทนสูงนะครับถ้าเทียบเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ ทั่วๆไปนะครับหรือแม้กระทั่งเงินฝากออมทรัพย์ประจำบางแคมเปญนะครับก็สูงกว่า นะแต่ถ้า เทียบนะครับการลงทุนเป็นรูปแบบการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำนะเพราะว่ามันเป็นพันธบัตรมันเป็นเงิน ที่รัฐบาลเนี่ยนะครับออกพันธบัตรมานะครับเพื่อเอาเงินคุณไปใช้พัฒนาประเทศชาติพัฒนาอย่างอื่นนะครับแล้วก็รัฐบาลไม่มีวันนะครับที่จะเจ๊งได้แน่นอนนะเพราะรัฐบาลเจ๊งอะไรอะไรก็พังแน่นอนเพราะนั้นรัฐบาลเจ๊งไม่ได้เด็ดขาดเพราะนั้นเขาจะมีวิธีการคืนเงินให้คุณอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแค่ว่าเงินมันจะถูกฟรีซนั่นแหละใครเป็นสายออมก็ลองแบ่งเงินบางส่วนมาลอง ลงทุนในพันธบัตรออมทรัพย์ก็เป็นอีกหนึ่ง รูปแบบหนึ่งนะครับเหมือนรูปแบบหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับก็ลองดูนะ